เช้านี้ก็สิย่างไปเลาะนาจ้ะพี่น้องพอดีไปพ้อให้ เออ ฮังมดแดงข้อยก็เลยหลบมาเอาแนวแหย่ ก็ไปแหย่มดแดงจ้ะพี่น้องแหย่มดแดง ไข่ก็หลายหลายไข่มัน มีแต่ไข่ใหญ่อุปูอิปีข้อยก็บ่ได้มาแหย่จักเทื่อข้อยก็ว่ามันบ่มีไข่ ข้อยก็เลยบ่ได้แหย่ย่างไปเรื่อยๆพี่น้องไปหาฮังมดแดง นี่ล่ะวิธี คนอีสานบ้านเราเนาะหากินหาอยู่ แม่ก็หลายหลายแต่ว่าอั่นแหย่ยามมื้อเช้าดีเด้อพี่น้อง แม่มันบ่กัด คันไปแหย่ยามบ่ายยามแลงโอ๊ยจะว่ากัดว่าซั้นกัด กัดคักอีหลีล่ะ นี่ก็ย่างเอ้า มาพ้อต้นดอกวันป่าพี่น้องโอ๊ยสะออนดอก ทั้งหอมทั้งงามบัดทีนี้ มื้อแลงนี่ล่ะข้อยสิมาต่อยเอาไป อั่น บูชาพระ เพราะว่ามื้ออื่นวันพระพอดีเนาะ ข้อยสิมาเลื่อยเอาจักงาหนึ่งเลยเนี่ย ดอกวันป่าเหลือต้นเดียวเด้อแถวนี้บ่ได้มีแล้วใด หมดเท่านั้นล่ะ เนี่ยแหย่แล้วก็เข้าเรือนตั่วพอดีรถเก๋งมาก็ว่าสิไปซื้อกับข้าว เดี๋ยวเพิ่นสิหนีซะก่อนนะนี่ดอกอันนี้ข้อยก็งามเลยนี่ ดอกอันกาลพฤกษ์ ข้อยละมักแหมข้อยว่าสีมันงามข้อยมักสีม่วง นี่ได้ได้อยู่เด้อได้อยู่ประมาณ ถ้วยน้อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ก้อยอิ่มพู้นล่ะ แต่ว่าแม่อย่างคักแล้วแม่แบบโอ๊ย แม่ แม่มดแดงก็คักแน่อีหลี <laughs> ข้อยสิให้เพิ่นไต่ออกเพิ่นสิไต่บ่นี่ข้อยบ่ได้ใส่แป้งใส่หยังเด้อพี่น้องข้อยสิเคาะๆค่อยค่อยเขี่ยออกไปเรื่อยๆนะ ให้เพิ่นอยู่นำหมู่นี้ล่ะ อืมได้อยู่ดอกประมาณถ้วยน้อยหนึ่ง ไข่มันก็มีไข่น้อยไข่ใหญ่ล่ะปนเปื้อกันไป พอได้กินพี่น้องกันหาคันบ่หาก็บ่ได้กินล่ะคันซื้อเขาของแต่ง่าย มดแดงก็บ่กัดซ้ำนะซื้อเขา นี่เทออกแล้ว เบิ่งเด้อ ทั้งแม่เป้งแม่บ่เป้งก็มี ว่าใบไม้หลายหลาย อันอยู่ในต้นหว้าแหมมีฮอดดอกบักหว้าดอกหว้ากำลังเป็นดอก นี่ โอ้ยเพิ่นสิได้ อั่น เก็บออกแล้วหมดนี่พี่น้องเอ้ย คือสิกัดข้อยมุ่นหมดนั่นล่ะ นี่ ค่อยเคลียร์ค่อย อั่น ไล่แม่มันอยู่ แป้งก็มีอยู่แต่ว่าข้อยบ่เทแป้งใส่ ข้อยว่ามันซุ่มนะมันเป็นแบบเมื่อคืนมันฝนตกพอดีมดแดงเพิ่นเปียกน้ำเปียกน้ำฝนน่ะนะ ก็ไต่บ่ค่อยไปปานใดค่อยเลือกเอา เลือกไปเลือกมาก็สิแล้วเองตั่ว ค่อยปัดแม่มันออกอะนะ แม่มันกำลังถูกน้ำอยู่น้ำฝนนั่นล่ะบ่ได้แม่นน้ำหยังดอก ค่อยเคลียร์ค่อยหยังให้เพิ่นไต่ออกไปเรื่อยๆ ให้เพิ่นมา อั่น เฮ็ดรังแถวเลาะเรือนนะสิได้กินง่ายง่ายนะ <laughs> หามาไว้ก็ ซื่อซื่อดอกยามสิกินจั่งสิกิน มันจั่งง่ายนะ คันพ้อก็เลยแหย่เดี๋ยวเขาจูดนาแล้วมันสิ หนีขึ้นสูงไปอีกเดะจักหน่อย ตอนนี้มันยังอยู่ต่ำอยู่นะ เขาแฮ่งแต่ใกล้สิเฮ็ดไร่เฮ็ดนากันแล้ว นี่ ข้อยก็พากถูกแหน่บ่ถูกแหน่นี่พี่น้อง ก็มาเลือก นั่งเลือกหน้าแหล่หน้าดำ แต่ว่ามดแดงกัดมดแดงเจาะ โอ้ยเนาะ กว่าสิได้กิน ซื้อเขาหมดนี่ก็ร้อยหนึ่งพู้นเด้อ บ่ได้หาได้ง่ายเด้อเงินร้อย หาแหย่กินเองล่ะพี่น้อง มดแดงนี่ข้อยบ่เคยได้ซื้อกินดอก มีแต่แหย่เขา แหย่เอาเอง นี่พอได้กิน ค่อยเลือกออก ค่อย อั่น หยิบออก ที่หยิบออกไวไวนั่นคือ อั่น ดอกบักหว้าเด้อพี่น้อง ดอกบักหว้าหลายหลาย ไปแหย่ในรัง อั่น เฮ็ดรังอยู่หม้องดอกบักหว้านะ พอดีไปแหย่แล้วมันก็เลยขูลงมาใส่ ก็เลยได้เลือกออก พอได้กินจ้า นี่ล่ะหาอยู่หากินตามวิถีคนอีสานบ้านเรานี่ล่ะ อยากกินกบกินเขียดก็ไปไต่เอา อยากกิน อั่น มดแดงก็ไปหาแหย่เอา นี่ เริ่มสิได้แล้วล่ะ ขอบคุณที่รับชม